จ้องแต่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีทักทายพี่น้องในวันที่เก้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ได้ย้อนกลับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง อัปเดตเส้นทางการทำถนนของพี่น้องชาวอำเภอตระการพืชผลครับ ผมมาเที่ยวก้อนนี่เพิ่นเฮ็ดฟังนี่ครับ มาเที่ยวนี้แล้วแล้วครับฟังนี่มาลุ้นกันว่าที่เสร็จก่อนปีใหม่บ่ครับ เสร็จท่านปีใหม่บ่นี่ครับพี่น้อง
การบริษัทนี้พอตัว
นี่มาเที่ยวก้อนนี่เพิ่นเทฟังนี่อยู่วันที่เท่าไหร่ผมจำบ่ได้ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าครับ มาเที่ยวนี้รอบรอบนี้เสร็จแล้วครับ ยังเหลือฟังนั่นน่าสิท่านปีใหม่พี่น้อง เพิ่นก็เร่งเฮ็ดให้ท่านปีใหม่แล้วนี่เพราะถ้าบ่ท่านนี่ก็รถติดหลายแหละ
เขาได้บอกว่าโอ้สายไฟเขาได้บ่
เฮาไปกลับปั๊มบ่ท่อไปหยังปะ
นะ
จังกว้าง
อันตรายคนเนาะ
เที่ยวก่อนไปกลับพุ่นเด้
เด้
ครับ มันแคบสายไฟต่ำโชคดีครับพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าเขาตะดึกก็เลยเขาง่ายขันเขามาช่วงสายๆกับติดตลาดนั่นคือสิคักอยู่ครับอัปเดตให้พี่น้อง บ้านพี่น้องผู้สิมาทางนี้ได้เบิ่งว่าฮอดไสแล้วน่าสิเสร็จทันปีใหม่พี่น้อง มาเมื่อนั้นครับ เสียขวนโอ้โหตลาดนัดไหมนะ
นะไม่ได้ละ
โอ้เต็มมายาเลยคนบักหลาย
อืม
สวัสดีทักทายทุกท่านในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดแล้วครับเนี่ยมันก็มีการปรับปรุงพื้นผิวการจราจรการระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนครับ นี่ก็แคบได้ปลากันบ่ปลาบ่ไปม่วนพุ่นเขาได้หรอกก็ระดับปลาแล้ว
โอ้พุ่นไปม่วนพุ่นได้
เออม่วนกว้างๆพุ่นนะ
ไป ไปกลับพุ่นง่ายดีก็
มันแคบนะเห็นไหมเพิ่นเอาในมาว่างไว้
เออมันมันพุ่นรถ
เจ้าก้อนเพิ่นไปม่วนที่พุ่นนี่
เนี่ยกลับรถเป็นหาโลเลย
แม่นยังไงเนี่ยมันนั่นเพิ่นเฮ็ดถนนเนี่ย
เออ
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์โอ้บ่ได้ลงเป็นสองมือแม่นบ่ได้ลงคลิปสองมือแล้วขอไปหลายๆครับยากน้ำการน้ำงาน หาหมองม่วนรถกลับรถยากพี่น้องเอ้ยรถใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ขอโทษขอโทษขอท่านขอท่านอภัยหลายๆ บ่สะดวกสบาย นี่ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับครับบรรยากาศเย็นๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาประมาณนี้ล่ะ แล้วตัวเสียงมันเองอะไรใส่เสียกันหนาวเนี่ย อากาศเย็น ดูแลสุขภาพครับ แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดงานแต่เช้า ก็เร่งอยากให้เร่งให้แล้วมั้งเนี่ย โอ้มันเงาสะท้อนบ่เห็น บางกระยกบ่ปะ
ว่า บ่บังเลยสบายตามสบายเลยครับ
มื้อนี้บ่มีตลาดนะครับมีแต่ตลาดปกติธรรมดา
ตลาดสด
เออตลาดสด โอ้มืดเว้ยอันแดดส่อง ถ่ายไปพี่น้องก็บ่เห็น อำเภอตะการพืชผลครับ ในวันที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนสุดท้ายของปี เส้นทางระหว่างอำเภอตะการไปเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นาสิท่านปีใหม่ดอกพี่น้อง แม่นบ่ท่านก็เหลือหน่อย วันนี้เพิ่งพันที่เก้าเอง เป็นกำลังใจทุกท่านครับ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านที่สิมาบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้เดินทางปลอดภัย ไปมาสะดวก ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนครับหลายรถ เนี่ยมาฮอดหน้ารถตัดเพิ่นกับเบียง ขอจะฮอดไฟแดงครับ ส่วนเชียงวัดเองก็เดินทางกลับ ขอนแก่นครับ ฮอดสี่แยกก็เลี้ยวขวาไปทางพะนา ออกพุละออก อำนาจ ตาติวยโสไปพุ่นแล้วครับ ทักทายพี่ทักทายน้องในบรรยากาศหนาวๆยี่สิบ กว่าองศายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าอำเภอตระการพืชผลมาฝาก อัปเดต การจราจร อัปเดตการทำถนนมาเพิ่นไปฮอดไสแล้ว บางช่วงบางตอนครับ สี่แยกพนาครับ มุ่งหน้าไปสู่อำเภอพนา แคบครับช่วงนี้รถใหญ่ ที่จริงก็บ่แคบมาได้ดอกรถ คันใหญ่มันก็เลยส่งไปยากแน่จังหน่อย เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านครับ ตัวตึงประจำไส้จ้ะ เราต้องลบเพิ่นเด้ เราต้องลบ นี่ครับ สองฝั่งทางก็จะมีการซื้อขายตลาดทะเลเป็นร้านค้าเป็นธรรมดาครับ ค่อยไปค่อยมาเอา นี่คือ บาง ส่วนของตลาด ตระการพืชผลครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆที่ให้เกียรติเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับ ทักทายกันเข้ามา หลายๆท่านที่มา บ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ชมบรรยากาศก่อนครับนี่ตลาดผลไม้ ร้านค้าร้านขายเต็ม นี่คือบางช่วงบางตอนของอำเภอตระการครับ เซียงวันกับจิกลับ ขอนแก่นครับมุ่งหน้าสู่อำเภอพะนา ออกปุละออกทั้ง อำเภอยังก่อนปะ
อำเภออีหยังวะอำเภอไอ้
เอ้ยเอ้ยยังก่อนแหมติดอยู่ริมฝี ติดอยู่ริมฝีปากนี่นะ
พนาแล้วก็อีหยังวะ ฮะ จำบ่ได้ลืมแล้วอ่ะ
<laughs> มันดันเส้นทางมันอยู่ในหัวนะพี่น้องแต่ว่ายังจำชื่อบ่ได้
เฮ้ยหยังวะ เออเว้าอยู่รอดแล้ว
เออเว้าอยู่เว้าอยู่หันน่ะ ลืมอีกแล้วนี่แหละ
อำเภออีหยัง
พักกันนอนหน่อยพี่น้องพักกันความจำสั้น เวลาออกอำนาจ ไป ออกเครื่องในพุ่นละครับ ออกยโสพุ่นละ อำเภออย่างน้อจำไม่ได้หรอก เนาะป๋าเนาะขนาดสองหัวด้วยเนี่ย โอ้ตายสมองไหม
ไหลบ่แม่นไหลอะเอ้ยอย่างว่าไหลราศีสไลบ่แม่น
บ่แม่น
อย่างว่า
อันม่วงสามสิบ
เออบ่แม่นล่ะ
แม่น
บ่แม่นมองสามสิบอำเภออย่างวะ อืม เฮ้ยอย่างวะ เฮ้ยอย่างวะ จำบ่ได้แล้วลืมแล้วปวดหัว
เออเออเออบ่เป็นหยังหรอก
บ่อยากคิด
มันเฮามันความจำสั่น <laughs> นอนหน่อย เอา สิบนาทีแล้วครับพี่น้อง เซียงวันก็เดินทางก็อำนาจหกสิบพน้าเก้ากิโลบอกเมื่อกี้เนี่ย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดี ปีใหม่ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ขอบคุณและสวัสดีครับ